จร,จริงจริงจนพี่แบบกินกับมันมากกินทุกวันเนี่ยอันดับแรกเลยที่เลือกใช้คอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจน H a c p ีคอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่เป็นลิขสิทธิ์เดียวที่ได้รับสิทธิบัตรเป็นหนึ่งเดียวของประเทศญี่ปุ่นเลยไม่มีที่ไหนถิอได้นะเป็นคอลลาเจนที่ล็อกโครงสร้างมาแล้วสามารถดูดซึมเข้าไปแล้วใช้ได้เลยทันที <Wow. S 1> ไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านการย่อยแล้วที่สําคัญนะคะตัวนี้ต้นทุน แพงกว่าคอลลาเจนทั่วไปอ่ะสิบเท่า,ามันเลยที่มาว่าก็กินน้อยได้แต่มันก็เห็นผลหลักที่2คือที่เลือกที่จะทาคอลลาเจนแบบเม็ดเนื่องจากว่าเวลาที่เราทำคอลลาเจนแบบชงอะค่ะเราจะต้องคำนึงถึงเลือกอะไรรสชาติจะต้องคำนึงถึงกินเข้าไปแล้วไม่คาวนะหรือคำนึงถึงว่าเราอกต้องใส่สารสกัดอะไรก็ได้ที่มันทำให้มันอร่อยควรจะได้กินแต่พอยหลักของสารสกัดที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยบางตัวมันมีรสฝาดบางตัวมันมีรสขมบางตัวมีรสเปรี้ยว ซึ่งถ้ามันเอามาทำอ่ะมันคงไม่อร่อยมันคงฝาดฝาดฝืนอหนๆ่อออกปะะ่ะคะเพราะฉะนั้นพี่เลยเลือกที่ทำแบบเม็ดเพราะฉะนั้นพี่สามารถใส่สารกัดได้มากถึง16ชนิดท <Wow. S 1> ี่อัดเข้าไปเลยเต็มที่มันเลยซับพอร์ตกันมันเลยจูนกันพี่ใส่ทั้งคิวเทนใส่ซิงใส่อโลเวล่าเชอร์รี่ใส่สารสกัดจากข้าวซึ่งตัวนี้ไฮไลท์เลย สก,กัดจากข้าวตัวนี้นะคะไลฟ์ไซมาเนี่ยกิโลสองแสนพี่ก็ยอมใส่เพราะพี่รู้สึกว่าฉันต้องกินของที่ดีสุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ําที่เกิดจากการที่กินคอลล e เจนเฮตเอซีพีเข้าไปแล้วไปสร้างไฮยาได้เนี่ยไฮยาที่มีในร่างกายหรือน้ําที่มีในร่างกายเราก็จะไม่ระเหยออกเพราะฉะนั้นมันเลยพอมันจูนกันอะมันซับพอร์ตกันมันมีซิงค์มีวิตามินซีมีกรีฟซีดมีไพบาร์กมีหลายตัวมากๆที่พี่เลือกมาแล้วว่ามันซับพอร์ตกันแน่ๆมันเลยทําให้กินชีดาคอลลาเจนแล้วเห็นผลถ้าใครไปดูรีีววิหลายๆท่ จะเห็นเลยว่าชีดาคุลาเจนะทุกคนมาแล้วกินอยู่ค่ะดีมากค่ะกิไนไปคือแบบพี่งงเหมือนกันนะบางทีอ่ะคือเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเรากินอยู่ทุกวันเรารู้มันดีมากแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าแล้วคนอื่นเขากินน่ะเขารู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าแต่เสียงตอบรับจากทุกๆคนอ่ะมันทําให้พี่รู้ว่าเฮ้ยสูตรนี้มันเจ๋งจริงพี่ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราไปออกรายการรู้แม้ว่าก่าจะออกรายการได้อ่ะมันต้องแบบผ่านมาตรฐานคือเยอะมากๆนะก <Wow. S 1> ่าที่เราจะไปออกรายการได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายของพี่ค่ะมันก็คือการที่พี่อยากเป็นบริษัทที่ ขายวิตามินติดอันดับต้นๆของประเทศ